สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้อุไรสวนไม้มงคลมามาเยี่ยมน้องทอมแห่งช่องสามทีพี่น้องค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเที่ยว ก็มาหยิบไม้ของน้องทอมเนี่ยค่ะ มาทำคลิปก็เป็นกุมารแดงเรียกทรัพย์ กุมารดำเรียกทรัพย์อะค่ะ เป็นไม้มงคลทั้งคู่ค่ะนี่ แต่ว่ามีความสวยที่แตกต่าง แต่เป็นมงไม้มงคลที่เรียกทรัพย์ค่ะ ทุกบ้านแต่ละบ้านควรหามาปลูกไว้ค่ะ เพราะว่าเป็นไม้มงคลที่หาได้ง่ายไม่ถึงกับหายากค่ะนี่ก็มาปลูกปลูกมาเลี้ยงเพื่อเป็น มงคลแก่บ้านค่ะนี่ หากเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็ลองหาตามร้านตลาดไม้ใกล้บ้านค่ะ มีมีแน่นอนค่ะนี่กุมาร กุมารเรียกทรัพย์ กุมารเอ่อแดง กุมารดำเนี่ยค่ะ สวยทั้งคู่ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ